สบายดีพี่น้องเอน้ครัวบ้านๆแต่แซ่บก็บมีเมนูมาเสนออีกแล้วพี่น้องก็คือพัดพักรวมนั่นเองพักที่ห้องทีเอามาพัดก็มีกระหล่ำหอมหัวใหญ่แค่รอดอันนี้หมักเสเวอพี่น้องซอยเป็นตนไว้ซีเลยแล้วแต่พี่น้องเนาะหมักบะแดงใส่แบบนั้นเลยแล้วก็ถั่วหั่นสลียงพี่น้องแล้วก็ใส่ิีนมูเดอร์เมน้ขั้นตอนแรกกะเทน้ำมันลงไปใส่หม้อกระทะของเฮาเลย เมื่อน้ำมันพืชห่อนแล้วห้ากระใส่กระเทียมแล้วก็มมกพริกพี่น้องมกพริกแดงเฮาตำใสกับกระเทียมใส่ลงไปเลยพัดไปเรื่อยๆพี่น้องจนกระเทียมกับมักพริกห้าหอมดีเนาะอันนี้ก็ได้ที่แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ซีนหมูซอยหฮาลงไปเลยหลังจากนั้นหฮากกระขวไปเรื่อยๆพี่น้องพัดไปเรื่อยๆจนกวาซีนหมูก็เฮามันจะสุกมาพี่น้องแล้วจึงใส่เครื่องปรุงลงน้ำลัง่วไปเรื่อยๆเลย มูสุกแล้วพี่น้องหลังจากนั้นก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยอันนี้แม่น้ำตาลเด้อพี่น้องใส่ตามใจหมักเลยของแต่ละคนต่อด้วยลุดดีหลังจากนั้นก็ใส่แป้งนัวลงไปอีกแป้งนัวนี่กะขวัวบานๆแต่แซ่บนี่ก็ใส่ไล่เนาะเพราะว่าเป็นคนมักกินนัวแหง้งหลังจากนั้นก็คนต่อไปพี่น้องเพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปอีกแล้วกว็คนต่อไปอีกจักหน่อยพี่น้องหลังจากนั้นก็ใส่ ใส่พักที่หฮาเตรียมลงไปเรียบร้อยพี่น้องใส่ลงไปเลยอันนี้แมนคัวบ้าน,นแต่แซ่บที่ใส่พักที่มันนานสุกก่อนนอะพี่น้องใส่ตัวนี้แล้วจังเอามักทัวและกลํลำฮาลงตอนไทยเนาะพี่น้องถ้าใหรมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวบ้านแต่แซ่บในเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าถ้าใครอยากให้คัวบ้านแต่แซ่บเฮ็ดแบบใดกะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องบอกคัวบ้านแต่แซ่บได้เด้อแล้วเสิเห็ดลงน้ำลัง เมื่อกี้นี่ก็แเมนเอาน้ำลงน้ำลังพี่น้องเพราะว่ามันแห้งโพดก,ก็เลยเติมน้ำลงไปเมื่อพักที่ห้าลงก่อนนะนี่หยุบดีแล้วเฮาก็ใส่มักถั่วลงไปเลยคนนี้จักหน่อยพี่น้องจักหน่อยจะเอากระลำลงเนาะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเอากระลำลงเลยพี่น้องเมื่อเอากระลำลงแล้วก็ค้นต่อไปอีกจักหน่อยพี่น้องให้กระลำห้าสซุกสะกอนเครื่องปรุงกงเฮาก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่ว่าบ่ตทันได้ใส่ ให้กะล,ลัำหอยหยบซะก่อนพี่น้องเขาจังใส่น้ำลังเครื่องปรุงนั่นก็นกนคือน้ำมันหอยพี่น้องซอสหอยนั่นเองใส่ลงไปเลยตามใจหมักเนาะพี่น้องแล้วก็ค้นต่อไปอีกจักหน่อยพี่น้องหลังจากมันเข้ากันดนีแล้วเขาจะมาใส่ใส่ผักอีล่วงลงไปพี่น้องหรือเอิญอีกอย่างหนึ่งก็กคือใบกะเพราเนาะตั้งแต่สมัยขอยยังน้อยนาะตะกี้นะ่ะได้ยินแต่เขาเอิญว่าใบอีลวงพี่น้องแต่คุ้มเมื่อนี่นั่นเอิญว่าใบกะเพราแบบคนไทยเลยเนาะ เด็กน้อยสมัยใหม่คูมือนี่ทาว่าเอิญว่าพักอีลวงนั่นคือซิบหูดอกพี่น้องหูจักแต่ว่าใบกะเพราเท่านั้นเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องลาไปก่อนเด้อบ,บาย